การขอตรวจดูข้อมูล สัญญาหลักประกันทางธุรกิจ การขอหนังสือรับรอง การจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ ผู้ใช้ระบบ Checker ล็อกอินเข้าสู่ระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ การขอตรวจดูข้อมูล สัญญาหลักประกันทางธุรกิจ โดย Checker คลิกเมนูตรวจสอบคำขอ ตรวจดูข้อมูลสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ Checker จากนั้นระบุเลขที่คำขอ แล้วเลือกสถานะคำขอ เป็นทุกสถานะคำขอ แล้วคลิกค้นหา หรือเลือกสถานะคำขอ เป็นทุกสถานะคำขอ แล้วคลิกค้นหา จากนั้น Checker ดึงงานเพื่อตรวจสอบคำขอ และคลิกปุ่มตรวจสอบ ระบบจะแสดงรายการคำขอ ตรวจดูข้อมูลสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ จากนั้นให้ Checker ตรวจสอบความถูกต้อง โดยสามารถคลิกดูรายละเอียด ผู้ให้หลักประกัน และรายละเอียดหลักทรัพย์ได้ค่ะ หากข้อมูลไม่ถูกต้อง Checker สามารถส่งกลับคำขอให้ Maker เพื่อแก้ไขค่ะ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้ว คลิกยืนยันคำขอ และคลิกตกลง เพื่อยืนยันการทำรายการค่ะ หลังจากที่ Checker ยืนยันคำขอแล้ว Maker หรือ Checker สามารถดาวน์โหลดรายการจดทะเบียนเก็บไว้เป็นหลักฐานได้ค่ะ การขอหนังสือรับรอง การจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ Checker คลิกเมนู ตรวจสอบคำขอหนังสือรับรอง การจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ โดย Checker จากนั้นระบุเลขที่คำขอ แล้วเลือกสถานะคำขอ เป็นทุกสถานะคำขอ แล้วคลิกค้นหา หรือเลือกสถานะคำขอ เป็นทุกสถานะคำขอ แล้วคลิกค้นหา จากนั้น Checker ดึงงานเพื่อตรวจสอบคำขอ แล้วคลิกปุ่มตรวจสอบ ระบบจะแสดงรายการคำขอหนังสือรับรอง การจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ จากนั้น Checker ตรวจสอบความถูกต้อง โดยสามารถคลิกดูรายละเอียด ผู้ให้หลักประกัน และรายละเอียดหลักทรัพย์ได้ค่ะ หากข้อมูลไม่ถูกต้อง Checker สามารถส่งกลับคำขอให้ Maker เพื่อแก้ไขค่ะ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้ว คลิกยืนยันคำขอ และคลิกตกลง เพื่อยืนยันการทำรายการ และคลิกตกลง เพื่อส่งคำขอให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้า อนุมัติคำขอค่ะ เมื่อนายทะเบียนอนุมัติคำขอแล้ว Maker หรือ Checker ดาวน์โหลดหนังสือรับรอง เก็บไว้เป็นหลักฐานได้ค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการขอตรวจดูข้อมูลสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ การขอหนังสือรับรอง การจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจสำหรับหน่วยงานพันธมิตรค่ะ